ด้วยนะคะเนาะวาสนาวรรณพฤกษ์สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ ยืนในระยะยาวๆนะคะการที่แบบเราเราเป็นตัวของเราด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะเนาะแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตามอ่าเหมือนเหมือนเมนอันนี้เราก็เข้าใจกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอีกนะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะพัฒนาแพลตฟอร์มของเราให้ดียิ่งขึ้นครับคุณวาสนาค่ะสาวก้อยเครื่องเดือนดาวสวัสดีพี่บุญไม้ค่ะนิโกยามาโตแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณดีออนสวัสดีค่ะคุณจอยขอบคุณมากๆนะคะคุณไก่น้ำมนต์สวัสดีทักทายลูกผู้ชายเริ่มไทยแลนด์ด้วยนะคะเนาะก็เนาะสุขสันต์วันแม่นะคะเนาะสุขสันต์วันแม่อ่าของบ้านเรานะคะเนาะประเทศไทยไทยแลนด์ของเรานะคะเนาะพี่ก็แฟนเพจสวัสดี ยืนในระยะยาวๆนะคะการที่แบบเราเราเป็นตัวของเราด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะเนาะแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตามอ่าเหมือนเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะเนาะแต่ดิออนขอเล่าสู่มาดามจอยฟังนิดนึงนะคะเนาะเพราะว่าข้อมูลบางข้อมูลที่ดิออนเคยได้รับรู้มาก็คืออ่าถ้าเกิดเราไลฟ์สดวันหนึ่งเขาน้องลากีตาร์ไปหาซื้อรถไถเฮาใช่ไหมคะเนาะแม่เดือนบ้านแปลงก็ยินดีกับน้องเกิ้งนะคะเนาะน้องกีตาร์ก็อยู่ไกลมากที่ทำงานแฟนใช่ไหมคะเนาะเพราะว่าดิออนเคยเคยเห็นน้องกีตาร์เนาะเมื่อก่อนนี้เนี่ยขึ้นมาให้เห็นทุกวันเลยนะคะเนาะอย่ายุกับแมวจอมโซนสวัสดีสวัสดีค่ะโทรศัพท์มีปัญหาอีกแล้วอีกเครื่องให้ยืนยันตัวตน ค่ะพี่แต้มเจนหนองแวงด้วยนะคะเนาะพี่มนแฟนเพจสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่มนแฟนเพจด้วยนะคะเนาะขอบคุณคุณพี่มนค่ะแต้มเจนหนองแวงบอกทักทายค่ะกับยายขันแฟนเพจนะคะยายไทยการไลฟ์สดนะคะเนาะเขาจะให้สูงสุดแค่หกชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะคะเนาะอันนี้อันนี้มาดามจอยดิออนรบกวนมาดามจอยนิดนึงหาข้อมูลตรงนี้นิดบิวตี้สวัสดีค่ะพี่พานพึ่งพงด้วยนะคะเนาะก็ขอให้ผ่านก่อนเนาะ เนาะถ้าผ่านนี่จะโอเคมากเลยนะคะเนาะแต่ว่า อ่าช่วงนี้ก็อ่าคนมากเลยนะคะขอบคุณแม่ตุ้มปัจจรีด้วยนะคะเนาะขอบคุณสำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยพี่ก็แฟนเพจบอกแม่ตุ้มกอดกอดนะคะกอดกอดเป็นกำลังใจกับอ่ายายแววนาดานะคะเนาะสาวเก้ยเครื่องเดือนดาวสวัสดีค่ะคุณพงศวัสดิ์ค่ะคุณพงศวัสดิ์สนอเสียงสวัสดีทุกท่านครับสาวเก้ยเครื่องเดือนดาวก็กำลังอ่าดันดินแนะนำให้ไปรีมิกรถลากเรดเดอร์ตอนนี้ค่ะนะคะเนาะได้เลยค่ะน้องสาวเกิ้งนะคะวันนี้ก็กำลังหาคลิปค่ะขอบคุณสำหรับการทักทายนะคะเนาะทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีชาว Facebook ทั่วโลกค่ะสวัสดี Facebook สวัสดี ออนสวัสดีค่ะคุณไก่นวมนขอบคุณมากๆนะคะยายแรงอารมณ์ดีก็ทักทายบ่าวบุญทิวาจ้านะคะน้องพี่สาวของใจคำก็ อุปกรณ์หรือว่า วัสดุของเราอะไรแบบนี้นะคะน้องอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือในการที่เราใช้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเนาะแต่การ present ของเราก็มีส่วนเหมือนกันนะคะเนาะหอสวัสดีครับสาวเกิ้งนะคะนาดาวังดีบอกสวัสดีคุณแต้มสวัสดีคุณปัญจรีค่ะสวัสดีคุณทาโร่นะคะเนาะทักทายคุณพงศวัสดิ์นะคะน้องทยาสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจก็สวัสดีคุณไก่นวมนนะคะเนาะแม่เดือนบ้านแปลงสวัสดีพี่เพนจ้าวาสนาวรรณพฤกษ์สวัสดีค่ะ วิมาได้แล้วนะคะโนวาสนาวันค่ะยายแอนอยู่อังกฤษชีวิตเรียบง่ายสวัสดีจ้าพี่ดีออนสวัสดียินดีต้อนรับยายแอนอยู่อังกฤษชีวิตเรียบง่ายด้วยนะคะขอบคุณยายแอนค่ะขอบคุณสำหรับเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะขอบคุณแม่เดือนบ้านแปลงค่ะทาโร่คนรักแมวสวัสดีค่ะแม่เดือนบ้านแปลงค่ะยายออนแฟนเพจสวัสดีค่ะสวัสดียายออนด้วยขอบคุณมากๆเลยดามจอยด้วยนะคะเนาะหนูนีใจดีสวัสดีค่ะคุณดีออนสวัสดีค่ะสวัสดีหนูนีใจดีนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะหนูนีใจดีบอกแวะมาส่งกำลังใจจ้านาดาวังดีบอกยังอยู่นะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณยายแววนะคะยายแรงก็ทักทายคุณยายออนจ้านะคะเนาะน้ำใสแฟนเพจก็สวัสดีครับคุณบุญที่วดานะคะบุญไม้ทองถมยาก็สวัสดีคุณจอมยุทธนะคะวัฒนาวรรณพฤกษ์สวัสดีครับคุณพี่มนนะคะแม่น้องวิวนักสู้แดนกิมจิก็บ่าวแอดแฟนเพจที่สวัสดีค่ะทักทายกับคนน้อยเอ่ยนะคะน้องก็ทักทายกับพี่คนน้อยเอ่ยนะคะคลิปพี่คนน้อยเอ่ยก็วิปังมากๆเลยนะคะปังตลอดเลยนะคะ ปังตลอดไปทานอาหารกันไปให้กำลังใจเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จันคุณจันส่งหลังบ้านนะคะหัวใจสีฟ้าสวยมากเลยนะคะก็เป็นวันแม่นะคะก็สุขสันต์วันแม่เกิ้งเกิ้งเดือนดาวสวัสดีค่ะคุณบุญทิวานะคะคุณสายอุตราคำสวัสดีวันแม่ค่ะพี่ดีออนสวัสดีวันแม่ happy วันแม่ค่ะสุขสันต์ กัลยาแฟนเพจสวัสดีจ้าดีออนขอบคุณมากค่ะแม่กัลยาดีออนกำลังจะลงนะคะเนาะสตาร์รุ่งเรืองก็ปังปังจ้าขอบคุณแม่นะคะเนาะสาวเก้งเกิ้งเดือนดาวก็สวัสดีน้องกีตาร์ค่ะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะพี่วราพรนะคะเนาะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะพี่เพนนะคะวราพรหนูคงสวัสดีค่ะน้องค่ะพี่วัชริยานะคะพี่เพนแฟนเพจสวัสดีค่ะบ่าวแอดค่ะแม่น้องวิวแดนกิมนักสู้แดนกิมจิสวัสดีกอดจับมือรวมนะคะช่วงนี้ขอไปช้าๆนิดนึงค่ะได้เลยค่ะนะคะได้ไหม แต่แต่ตอนนั้นดีออนดีออนก็คิดว่านะคะประมาณเดือนสิงหากันยาเนี่ยน่าจะมีข่าวดีนะคะจากจากการที่ที่แบบไม่เกินเดือนดาวไหว้ค่ะแม่เดือนนะคะน้องจูนบอกอ่ะพี่เกิ้งสวัสดีค่ะลุงเอกพาล้อก็ทักทายครับคุณบุญเชื้อนะคะยายยูนขาล้อสวัสดียายแรงอนาดาวังดีก็สุขสันต์วันแม่ค่ะนะคะก็สุขสันต์วันแม่ Happy Mother's Day ทุกท่านนะคะเนาะสาวเกิ้งเกิ้งเดือนดาวสวัสดีค่ะคุณปาจรีค่ะบุญเชื้อโรคนรักแมวสวัสดีค่ะยายแววนาดานะคะเนาะบุญเชื้อสุดใจสวัสดีครับยายออนค่ะบุญทิวายันจอหอบอกสวัสดีครับคุณบุญเชื้อนะคะสาวทำให้เรายิ้มได้อะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะคะดิออนคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวทางที่แบบออยู่อยู่ในระยะยาวๆได้เลยนะคะเนาะอ่าแล้วก็ คลิปที่จอมยุทธนะคะเนาะส่องหลังบ้านสุขสันต์วันแม่แห่งชาติสวัสดีค่ะพี่ดีออนทักทายส่งกำลังใจพี่ๆทุกบ้านค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับส่องหลังบ้านด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะจอมยุทธว่าหลายๆคนก็เดียดีออนเคยพูดแล้วว่าน่าจะมีเริ่มมีข่าวดีนะคะจากสิงหาก็เริ่มมีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่เป็นโปรไฟล์แล้วนะคะก็มีมีคลิปที่แตะหนึ่งแสนเมื่อวานก็ดีใจนะคะเนาะเพราะว่าตั้งแต่ทำเพจมาก็ใช้เวลาสิบเดือนนิดๆนะคะเนาะกับการที่จะแตะ วิวยอดทุกคนจ้านะคะเนาะอย่ายุกับเป็นแมวจอมซนก็ทักทายพี่เล็กบิวตี้กอดกอดค่ะพี่เล็กบิวตี้นะคะเนาะก็ทักทายกับพี่เล็กบิวตี้ด้วยนะคะคนน้อยเอ่ยก็มีมิกนะคะเนาะของของช่วงนี้ สองสาม วันที่ผ่านมาของของของดีออนนะคะเนาะก็คลิปดีมิกคลิปรีมิกของดีออนจะถูกนำส่งอ่าก็มีความรับผิดชอบนะคะยิ่งใครสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่แบบเป็นเป็นแม่บ้านบางท่านก็เป็นคุณยายนะคะเนาะเป็นคุณยายก็มีนะคะที่มาทำตรงนี้นะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่เล็กบิวตี้บอกปาจรีสวัสดีค่ะมาดามจอยแฟนเพจน่าจะลบคลิปบ่อยพี่ดีออนอ่ารุ่นเก่าไลฟ์สดยาวสิบสองชั่วโมงก็ผ่านขอบคุณมากมายจ้าข้อมูลขอบคุณเช่นเดียวสวัสดีค่ะแม่เดือนด้วยทาโร่คนรักแมวสวัสดีค่ะคุณสายค่ะแม่เดือนบ้านแฟนสวัสดีค่ะน้องเกิ้งนะคะเนาะนาดาวังดีบอกสวัสดีคุณบุญเชื้อสวัสดีสาวเกิ้งเอาเอาใช้คำนี้เลยเออใช้คำนี้เลยดีกว่านะคะเนาะสาวเกิ้งอีกเกิ้งนาดาบอกอะไรกล้องก็ต้องมีก็ต้องดีค่ะใช่นะคะเนาะทำโทรศัพท์บางรุ่นที่เกิดใครใครไปมีแล้วค่ะอุ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะน้องสาวเกิ้งนะคะยินดีด้วยมากๆเลยนะคะยินดีกับทุกความสำเร็จของน้องสาวเกิ้งเกิ้งเดินดาวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเนาะขออนุญาตแม่กัลยาแฟนเพจขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนปิดบ้านแล้วนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะพรานด้วยนะคะทักทายกับผ่านพึ่งทาสารประแดกนะคะเนาะพี่ก็แฟนเพจบอกอ่าให้ได้รับทุกคนจ้าพี่พานพึ่งนะคะเนาะตอนเขย่าได้นะคะแต่พอเราเขย่าเข้าเพื่อที่จะไปแจ้งปัญหาตรงนี้ปรากฏว่าเขย่าไม่ได้นะคะเนาะก็เนาะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแม่ตุ้มจะต้องเปลี่ยนโปรไฟล์เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีการแจ้งเตือนมาหลังบ้านนะคะเนาะให้เปลี่ยนโปรไฟล์อะไรประมาณนี้นะคะเนาะรัตติมากมลทิพย์สวัสดีน้องดิโอคุณไก่น้ำมนต์สวัสดีทักทายทุกคนรอบห้องนะคะเนาะวัชริยาชาแนลสวัสดีค่ะคุณไก่นวมนนะคะเนาะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจบอกวัชริยาค่ะแล้วบอกมาส่งกำลังใจค่ะ รับกำลังใจจากยายยูนค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณสายสวัสดียายยูนค่ะบุญทิวาบอกปัจจรีสวัสดีค่ะรับลุงเอกพาล้อด้วยขอบคุณ ลุงเอกพาเลาะนะคะเนาะ แม่ตุ้มปัจจรีศรีสมตอนนี้พยายามมาทางเพจค่ะนะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีอ่าพี่ผ่านพึ่งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะอุ้ยถ้าผ่านนี่แบบไม่มีปัญหาเลยนะคะเนาะแต่ตอนนี้คือยังรอทั้งสองมีมีคลิปที่แตะหนึ่งแสนเมื่อวานก็ดีใจนะคะเนาะเพราะว่าตั้งแต่ทำเพจมาก็ใช้เวลาสิบเดือนนิดๆนะคะเนาะกับการที่จะแตะ วิวยอดสวัสดีครับสาวเกิ้งด้วยนะคะ อ่ายายอ้วนปัจจุรีบอกเป็นกำลังใจให้จ้าทุกท่านนะคะก็ขอบคุณกำลังใจจากยายอ้วนด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังสวัสดีดีต้อนรับพี่พงศวัสดิ์สนอเสียงสวัสดีครับผมนะคะสวัสดีพี่เพนแฟนเพจด้วยนะคะเนาะสวัสดีค่ะพี่เพนขอบคุณพี่เพนนะคะพี่เพนก็บอกคุณปาจรีนะคะคุณจูนอ่าน้องจูนสวัสดีค่ะกับแม่เดือนบ้านแปลงด้วยนะคะเนาะคุณบุญเชื้อสุดใจก็สุขสันต์วันแม่จ้ายายยูนนะคะเนาะแม่เดือนบ้านแปลงสวัสดีค่ะยายยูนค่ะจุรีมากๆเลยนะคะเนาะสาวเกิ้งเกิ้งเดือนดาวสวัสดีค่ะเยแรงนะคะเนาะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจก็ ทักทายนะวมลสวัสดีค่ะพี่สาวของใจคำสวัสดีค่ะนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะส่องหลังบ้านนะคะแม่เดือนบ้านแปลงสวัสดีค่ะยายแอนค่ะวราพรหนูคงสวัสดีค่ะส่องหลังบ้านค่ะน้องกีตาร์ยินดีกับพี่สาวเครื่องคนปังปังปังจริงๆนะคะแต่ดิออนก็ได้ไปหาข้อมูลมาจากเพื่อนๆของเรานะคะสอบสอบถามเพื่อนๆหลายๆท่านก็บอกว่าเคยมีคนรอเหมือนกันนะคะแล้วรอนานถึงสองเดือนด้วยนะคะเนาะของดิออนก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะสาวเก้งเครื่องเดินดาวก็สวัสดีน้องกีตาร์ค่ะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะพี่วราพรนะคะเนาะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะพี่เพนนะคะวราพรหนูคงสวัสดีค่ะเนาะเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะขอบคุณแม่เดือนบ้านแปลงค่ะคาโร่คนรักแมวสวัสดีค่ะแม่เดือนบ้านแปลงค่ะยายออนแฟนเพจสวัสดีค่ะสวัสดียายออนด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะว่ามีอีกอีกเพื่อนอีกคนนึงนะคะตอนนั้นช่วงเดือนเมษาช่วงที่ระบบกำลังปรับปรุงอะไรแบบนี้แหละนะคะเนาะก็ได้ถูกเชิญตามตามการอื่นด้วยนะคะพี่คนน้อยนะคะเพราะว่าเรียวของดิออนก็รอการตรวจสอบนะคะดิออนอ่าเข้าไปดูก็ระบบก็จะแจ้งว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นให้ลองอีกครั้งวันเสาร์นะคะเนาะตอนกลางคืนประมาณอ่าดิออนเห็นประมาณอ่าสี่ทุ่มนะคะเนาะระบบแจ้งมาให้เปลี่ยนโปรไฟล์อ่าดิออนก็เลยแบบ